สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชา STEM ในสัปดาห์ที่ 4 กันนะคะ เรื่องประโยชน์ของพืชค่ะ ประโยชน์ของพืช เราได้ประโยชน์จากพืชมากมาย เช่น พืชให้ก๊าซออกซิเจนเพื่อใช้ในการหายใจ เรานำพืชมาเป็นอาหาร เป็นยารักษาโรค ใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม และเป็นที่อยู่อาศัยได้อีกด้วยค่ะ พืชให้ก๊าซออกซิเจนสำหรับให้คนและสัตว์หายใจ ต้นไม้จะช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวัน ทำให้เราได้รับอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งการได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเราค่ะ ใช้เป็นอาหาร เช่น เรานำผักและผลไม้ต่างๆมารับประทาน หรือใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารค่ะ ใช้เป็นยารักษาโรค สมุนไพรต่างๆ ช่วยในการบรรเทาอาการป่วยต่างๆได้ค่ะ เช่น ขมิ้นชัน กระชาย ช่วยอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้พืชมาเป็นเครื่องนุ่งห่ม เช่น ฝ้ายที่ได้มาจากต้นฝ้าย นำมาทำเป็นผ้าฝ้ายและมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มค่ะ สร้างเป็นที่อยู่อาศัย นำพืชมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัย เช่น นำไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้ไผ่ มาสร้างบ้าน นำใบจากมามุงหลังคาค่ะ
คุณพ่อคะ หนูช่วยรดน้ำต้นไม้นะคะ
เอาสิลูก มาช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ
คุณพ่อคะ หนูเคยเรียนเรื่องพืชมาแล้วด้วยค่ะ เรานำพืชมาทำอาหาร แล้วก็ยังนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ละลูก แต่ก่อนที่จะไปฟังพ่อเล่านั้น ลูกต้องช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เสร็จก่อนนะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกชื่อพืช และประโยชน์ของพืชชนิดนั้น มาคนละ2ชนิดค่ะ
เอาล่ะพลอย ไหนลองบอกพ่อมาสิลูกว่า พืชที่เรานำมาใช้เป็นอาหารนั้นมีอะไรบ้าง
ในแปลงผักเราทั้งนั้นเลยค่ะคุณพ่อ มีคะน้า กะหล่ำปลี มะเขือเทศ แตงกวา ผักกาดขาว ผักบุ้ง เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วหนูก็ชอบกินผักทุกอย่างด้วยค่ะ
เก่งมากลูก นอกจากนั้นแล้วยังมีพืชที่เรานำมาใช้เป็นยารักษาโรคด้วยนะ อย่างพวกสมุนไพรต่างๆ เช่น ขมิ้นชัน กระชาย ที่เราใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารหลายๆประเภท และยังจัดเป็นสมุนไพร เพราะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ถ้าอย่างนั้นมะนาวล่ะคะคุณพ่อ
มะนาวก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการไอได้ มะขามป้อมก็เช่นเดียวกัน ช่วยบรรเทาอาการไอ และก็ขับเสมหะด้วยนะจ๊ะลูก
แล้วดอกม่วงๆที่แม่ชอบเอามาทาคิ้วให้พลอยตอนเด็กๆล่ะคะ
เขาเรียกว่าอัญชันจ้ะ ไม่ได้ใช้เฉพาะในเด็กๆนะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ทาบนศีรษะเพื่อปลูกผมได้ด้วย
พลอยเคยเห็นคุณลุงข้างๆบ้านเอาอะไรมาทาบนศีรษะก็ไม่ทราบค่ะแต่สีไม่เหมือนดอกอัญชันเลย
คุณลุงเขาคงใช้ขิงแทนนะลูก เพราะขิงก็ช่วยปลูกผมได้เหมือนกัน
แล้วพืชต้นใหญ่ๆที่เราปลูกไว้ให้ร่มเงาล่ะคะคุณพ่อทำอะไรได้บ้างคะ
เราจะนำมาใช้สร้างที่อยู่อาศัยค่ะลูก เหมือนบ้านคุณปู่คุณย่าของเราที่สร้างจากไม้สัก
ไม้สัก ทำมาจากต้นสักใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วลูก เราจะนำส่วนลำต้นของต้นสักมาสร้าง นอกจากนี้ก็ยังมีต้นเต็ง ต้นรัง ต้นแดง และต้นมะค่าอีกนะลูก ที่เรานิยมนำมาสร้างบ้าน
แล้วกระท่อมพี่ๆคนงานหลังสวนของคุณพ่อล่ะคะใช้ไม้อะไรคะ
แม่ช่างสงสัยจริงๆนะจ๊ะ กระท่อมพวกนั้นเราจะใช้ไม้ไผ่มาสร้าง แล้วก็ใช้ใบของต้นจากมามุงเป็นหลังคาจ้ะ นอกจากนี้เรายังนำพืชมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มด้วยนะลูก อย่างเช่นฝ้ายที่เราได้มาจากต้นฝ้าย เราก็นำมาทอเป็นผ้าฝ้าย และมาทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
โอ้โห คุณพ่อคะ จากที่คุณพ่อพูดมาทั้งหมดพลอยว่าเรานำพืชมาใช้ประโยชน์ได้ครบตามปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตเลยนะคะ ทั้งเป็นอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะลูก เพราะพ่อยังนำพืชอย่างสะเดา ฟ้าทลายโจร ตะไคร้หอม มาใช้เป็นยาฆ่าแมลงแทนสารเคมีอีกด้วย
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าผักที่บ้านเราก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษยาฆ่าแมลงใช่ไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องเลยลูก
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่านอกจากที่พลอยและพ่อคุยกันแล้ว เรายังสามารถนำพืชมาใช้ประโยชน์อะไรได้อีกบ้างคะ
คุณพ่อขาปลาตะเพียนที่เรากำลังสานกันอยู่เนี่ยทำมาจากอะไรเหรอคะ
ใบมะพร้าวจ้ะลูก เดี๋ยวสารตัวนี้เสร็จพ่อจะสอนทำม้าก้านกล้วยนะ
พลอยอยากทำม้าก้านกล้วยไปอวดพัดที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ได้เลยจ้า แต่เราต้องไปตัดก้านกล้วยหลังบ้านกันก่อนนะลูก
ได้ค่ะ
จากประโยชน์ที่กล่าวมา เราได้นำพืชมาใช้ประโยชน์ได้ครบตามปัจจัย 4 ในการดำรงชีวิต และพืชก็มีประโยชน์ต่างๆ อื่นๆ อีกมากมาย เช่น ใช้กำจัดศัตรูพืช ใช้ทำเป็นของเล่นได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของพืช ให้ก๊าซออกซิเจนสำหรับให้คนและสัตว์หายใจ ใช้เป็นอาหาร ใช้เป็นยารักษาโรค ทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม และสร้างเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ช่วงเพิ่มเติม สมุนไพรไทยที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ มะกรูด แก้อาการหน้ามืดวิงเวียน น้ำมะกรูดแก้ไอ ขับเสมหะ และใช้บำรุงผมค่ะ มะระขี้นก แก้ไข้ แก้ร้อนใน เจริญอาหาร ว่านหางจระเข้ รักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกค่ะ บัวบก แก้ร้อนใน แก้ช้ำใน ใช้เป็นยาภายนอก รักษาแผล ทำให้แผลหายเร็ว ฟ้าทะลายโจร แก้ไข้ บรรเทาอาการเจ็บคอ บรรเทาอาการของโรคหวัด ตะไคร้ ขับลมในลำไส้ เจริญอาหาร และขับปัสสาวะค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ